Tech It Easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มิ้งในช่วง Tech It Easy นะครับ ก็วันนี้จะมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ที่อาจจะเรียกว่าเข้าเทรนด์นิดนึงเกี่ยวกับโควิดเหมือนกันนะครับ ใครบอกว่าคนไทยไม่สนใจโควิดนะครับ เริ่มต้นนะครับ ประเทศไทยเนี่ยติดอันดับที่ 230 จาก 250 ประเทศ หรือภูมิภาคพิเศษที่มีความสนใจค้นหาเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่า วันที่ 15 มีนานะครับ เป็นวันที่ผู้คนให้ความสนใจค้นหาเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับ จังหวัดกระบี่มีการค้นหาเกี่ยวกับไวรัสโคโรนามากที่สุด โดยเดือนมีนาที่ผ่านมาตามมาด้วยพังงาแล้วก็ภูเก็ตนะครับ การค้นหาค่าสถิติโลกตามเวลาจริงของการติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ พุ่งขึ้นมากกว่า 3,900% ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและการค้นหาสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ จะสิ้นสุดลงเมื่อใด คำนี้มีคนค้นแล้วก็พุ่งขึ้นมากกว่า 3,700% ในเดือนมีนาคมนะครับ และคำค้นที่เขียนว่าที่พิมพ์ว่าการติดตามสถานะผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพิ่มขึ้นมากกว่า 960% นะครับ และคำค้นข่าวไวรัสโคโรนาในประเทศไทยเพิ่มขึ้นมากกว่า 610% โห จะเห็นว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ได้เป็น 10 หรือ 20 หรือ 100% แต่ทุกตัวเกินแบบหลักร้อยหลักพันขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยมีความใส่ใจและสนใจเรื่องของไข้หวัดโคโรนาอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็หลังการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือ Covid-19 นะครับ ก็ทำให้ภาครัฐเนี่ยออกมาตรการให้ประชาชนเนี่ยหยุดการเดินทางไปไหนมาไหนทั่วประเทศรวมถึงเริ่มให้หลายบริษัทเนี่ยทำ work from home กันนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เราอาจจะคิดว่าคนส่วนใหญ่ work from home กัน ในความเป็นจริงเขาบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าจากรายงาน Covid-19 Community Mobile Report หรือว่ารายงานการเดินทางของคนไทยในช่วง Covid-19 ที่ Google สำรวจออกมานะครับ ซึ่งใช้ข้อมูลการเดินทางของเราผ่านแอปพวก Google Map ที่มีการใช้มาวิเคราะห์บอกให้รู้ว่ายังมีคนไทยกว่าหรือมากกว่า 79% ที่ยังคงต้องเดินทางไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ รายงานจาก Google ฉบับนี้นะครับ ใช้ข้อมูลจากการเดินทางของทุกคนเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้าที่มีการแพร่ระบาดของไวรัส Covid-19 จะรุนแรงนะครับ กับในช่วงเวลาล่าสุดของรายงานนี้ก็คือช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา รายงานฉบับนี้นะครับ แบ่งออกเป็น 6 สถานที่ เรามักจะเดินทางกันเป็นประจำเริ่มกันตั้งแต่เดินทางไปช้อปปิ้งเที่ยวเล่นตามคาเฟ่โรงหนังต่างๆการเดินทางไปยังร้านขายของที่จำเป็นหรือร้านขายยาการเดินทางไปยังสวนสาธารณะการเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนนะฮะทั้งรถเมล์รถไฟหรือว่าเรือก็แล้วแต่นะฮะรวมไปถึงการเดินทางไปยังสถานที่ทำงานและสุดท้ายก็คืออัตราการเดินทางอยู่บ้านนั่นเองนะครับข้อมูลทั้งหมดเอามาประมวลนะครับเขาพบว่าคนไทยเดินทางไปช้อปปิ้งคาเฟ่เที่ยวเล่นเนี่ยลดลงจากเดิมเนี่ย 55% นะฮะแล้วก็ รายงานฉบับเดียวกันนี้นะฮะตัวเลขการเดินทางที่ลดลงของไทย 6 หัวข้อพบว่าคนไทย 21% เท่านั้นนะครับที่ยัง work from home นะส่วนอีก 79% เนี่ยก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมนะครับจากกราฟจะเห็นว่าการเดินทางไปยังสถานที่เหล่านี้ลดลงก็จริงก็ช่วงค่อนเดือนกลางเดือนมีนามาที่ผ่านมาซึ่งน่าจะตรงกับช่วงที่รัฐบาลเริ่มประกาศปิดห้างสรรพสินค้าปิดร้านค้าต่างๆนะครับ คนไทยเดินทางไปร้านขายของชำและร้านยาลดลงเหมือนกันครับลดลงมา 27% อันนี้รายงานของตัวเดียวกันนะครับตัวเลขการเดินทางที่ลดลงของไทยใน6หัวข้อพบว่าคนไทยเนี่ย เดินทางไปร้านขายของชำและร้านขายยาลดลง 27% นะครับดังนั้นแม้จะมีกระแส LINE MAN หรือ Get ว่ามีคนใช้บริการเยอะแต่นั้นก็เป็นการบอกอะไรบางอย่างเหมือนกันว่ามันก็คงมีข้อมูลบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจนะครับคนไทยไปสวนสาธารณะลดลง 54% นะครับก็มีบ้างแสดงว่ายังมีไปบ้างแต่ก็น้อยลงนะครับคนไทยเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะลดลง 61% จากตัวเลขจะเห็นว่าคนไทยใช้บริการรถสาธารณะลดลงอย่างมากแต่ก็น่าจะยังไม่มากพอที่จะทำให้หยุดการแพร่ระบาดไข้หวัด Covid-19 ได้แต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเดินทางด้วยแบบนี้เพราะว่าหลายๆคนก็ยังขึ้น หรือยังใช้รถสาธารณะรถส่วนตัวในการขับนะฮะอย่างที่ออฟฟิศของพี่มิ้งเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งกลุ่มว่าถ้าใครเดินทางด้วยรถสาธารณะก็สามารถ work from home ได้แต่ถ้าใครขับรถส่วนตัวมาหรือใช้รถส่วนตัวเนี่ยก็ยังต้องมาทำงานปกติเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้มันเป็นแค่บอกคนที่เดินทางด้วยรถสาธารณะเท่านั้นนะครับคนไทยอีก 79% ยังคงเดินทางไปทำงานนะครับอันนี้ก็พูดมาตั้งแต่ต้นซึ่งก็คงเห็นว่าด้วยธุรกิจหลายๆแบบแล้วก็ระบบเทคโนโลยีต่างๆของเมืองไทยอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะรองรับการ work from home ได้นะครับแต่นั่นก็เป็นข้อมูลสถิติที่ Google จับออกมาข้อมูลสถิติการใช้งาน Facebook ประเทศไทยก็พบว่าคนไทยแค่ประมาณ 30% เท่านั้นที่เข้าไปใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์นั่นหมายความว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ใช่คนไทยส่วนใหญ่นะฮะที่จะนั่งหน้าโต๊ะคอมดังนั้นตัวเลขการเดินทางไปทำงานจึงไม่ได้ลดลงอย่างมากที่เราคิดกันตอนต้นนะครับคนไทยอยู่บ้านแค่ 16% นะครับแล้วก็ ข้อมูลอื่นๆที่ Google พบออกมาก็น่าสนใจนะฮะแล้วก็ยังมีข้อมูลช่วงเวลายอดนิยมของแต่สถานที่ที่เอามาคำนวณอีกด้วยนะครับข้อมูลที่เราจะเห็นได้เวลาค้นหาร้านค้าร้านกาแฟ Google Map ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็เอามาประมวลก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจอย่างที่พี่มิ้งเอามาเล่านั่นเองครับ
Tech It Easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจเทค